สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
ผิดด้านด้วยครับผิดด้าน
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีขอโทษครับขอโทษครับตื่นเต้นครับขอโทษครับ
อ่ะมาแนะนำตัวกัน
สวัสดีครับผมชื่อฟลุ๊กครับนายอัศมาเกษวัฒนะครับผมตอนนี้เป็นศิลปินสร้างตัวอยู่สังกัด Red Clay ครับผม
โอ้
ครับผม
ศิลปินสร้างตัว
ศิลปินสร้างตัวครับผมมีผลงานออกมาแล้ว2เพลงครับ
ครับ
โอเค
คำว่าศิลปินสร้างตัวหมายความว่าไงฮะ
เป็นศิลปินกำลังสร้างตัวก็คือยังไม่เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่
เพิ่งเริ่มต้น
อ๋อเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นโอเคค่ะ
เพิ่งเริ่มต้นครับผม เหยียบเท้าเข้ามา
โอ
ใน
ใช้ชื่อ
เค
วงการ
ศิลปินว่าอะไรฮะ
ใช้ชื่อว่า Teen Age ครับผมป๋าเพราะว่าเป็น คู่ดูโอ2คน
อ๋อเป็นอีกสองคน
อืม
ใช่ครับผมรับหน้าที่แต่งเนื้อเมโลดี้เพื่อนอีก
ค่ะ
อ่าฮะ
คนหนึ่งเป็นแรปครับผม
อ่าโอเคแรป
อ๋อเป็นแรปด้วยเหรออีกคนหนึ่งผมเป็นเพลงแนวไหนฮะเนี่ย
ใช่ใช่ เป็นเพลงป๊อปครับผมป๊อปธรรมดาแล้วก็มีแรปฮิปฮอปผสมหน่อยใช่ครับ
อ่า
อ๋อโอ้โห
อืม
แล้วทำไมมาประกวดคนเดียวฮะทำไมไม่ชวนดูโอมาด้วย
เพื่อนบอกว่าไม่ไหวอ่ะเพื่อน
เพื่อนอาจจะมาแรปอย่างเดียว
เพื่อนมันจะแรปอย่างเดียวเลย
เพื่อนแรป
อ๋อไม่ค่อยถนัดใช่ไหมโอเคอ่ะวันนี้จะร้องเพลงอะไรฮะ
ใช่ครับผม มาร้องเพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอครับผม
อืม
แท็กซี่ฮะ
แท็กซี่นะทำไมฮะทำไมเลือกเพลงนี้
เพราะว่าผมมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมคิดถึงมากๆอยู่ครับผม
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตอนนี้ผมก็คิดถึงอยู่
คิดถึงอะไรฮะ
คืออะไรคะ
คิดถึงแมวครับ
เอาเหรอ
ใช่
แมวที่บ้านเนี่ยเหรอคะ
แมวที่บ้านครับผมแล้วก็แมวที่เสียไปด้วยครับ
อ่าฮะ
คือเป็นแมวของคุณพยายามจะสื่อสารกับคุณในเพลงนี้ว่างั้นเถอะคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอลืมให้ข้าวฉัน
ครับ ใช่ครับน่าจะเป็นแมวผม
โอเค โอเคครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
เอามา
เฮ้ เมื่อเราต้องห่างยิ่งเนิ่นนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้เธอล้อไปไหนและไม่มีไหลให้กอด แล้วเธอคิดถึงใคร
แนวจริงใจอีกแล้ว อะไรประมาณนั้น
ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่ปลอบไปค้ำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร เฮ้เมื่อเรา ต้องห่างยิ่งเนิ่นนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ โว้โว้ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอย่าถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึงคอยเธอกลับมา ว่ามาถามอ่ะ Hey เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ Come on ไม่แน่ใจ บอกหน่อยได้ไหม บอกฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอย่าถามให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึง คอยเธอกลับมา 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 ก็มันคิดถึง เธอ
โอเค
ฟังแล้วอยากเป็นแมว เห็นคนร้องแล้วแบบเอออยากเป็นแมว
ในเชิงของความเป็น ดนตรีหรือเพลงที่ มันเหมาะกับเสียงร้องของเราผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น ทางเลือกที่ถูกต้องหรือเปล่าที่คุณเลือกเพลงนี้
ครับ
ผมจะรู้สึกว่ามันมีท่อนที่คุณประสบปัญหาพอสมควรซึ่งมันเป็นท่อนสำคัญคือท่อนฮุกมันก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อมันทุลักทุเลตรงนี้แล้วทำไมเลือกเพลงนี้ ทำไมไม่เลือกเพลงอื่นที่อาจจะ เราร้องได้สบายกว่านี้โชว์ศักยภาพเราได้มากกว่านี้
อืม
คือผมเคยพูดไปแล้วแล้วก็ยังยืนยันคำพูดนี้ก็คือว่า คนบางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อร้องเพลงคนอื่น ซึ่งวันนี้ มันอาจจะไม่แฟร์ กับฟลุกเท่าไหร่แต่ว่าบังเอิญเรามีโอกาสได้ฟังแค่เพลงเดียวอะที่เอามาอวด ให้เราได้ต้องตัดสินในวันนี้ซึ่งสำหรับผมเพลงเนี้ยที่เอามาให้เราตัดสินในวันนี้ผมไม่ให้ผ่านครับ
อืมอืม
หนึ่งไม่ผ่านจากปาเต้ครับ
ผมเห็นความเป็นศิลปินในตัวฟลุก
อืมอืม
แค่คุณสะบัดหัวลงมาแล้วก็แว่นคุณหล่นลงมาแล้วท่าเต้นของคุณอะไรเงี้ยมันก็เท่แล้วว่าถ้าคุณอยู่บนเวทีนี้เล่นเพลงของคุณเองอาจจะเป็นโชว์ที่แตกต่าง
อืม
จากที่เราเห็นเมื่อกี้ ซึ่งมันก็มี moment ที่เราเห็น เอาจริงๆผมอยากเห็น movement อะไรแบบนั้นของน้องทั้งเพลงด้วยซ้ำแต่ว่า
ของเขา
ด้วยความที่เพลงนี้เราก็โอเคเรารู้จักต้นฉบับแล้วเราก็อาจจะมีความคาดหวังระดับหนึ่งว่าอย่างน้อยมันจะต้องดีกว่าหรือว่าจะต้อง
อืม
interpret ใน way ที่แตกต่างแล้วก็ดีไปอีกแบบหนึ่งของมันอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็แอบยังไม่ค่อยเห็นเหมือนกันวันนี้นะ moment นี้โชว์นี้ผมขอไม่ให้ผ่านแล้วกันครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม
สองไม่ผ่านนะฮะตอนนี้
สองไม่ผ่านครับ
คือคา
สบายสบาย
ริสมาความเป็นศิลปินเรามันมีเยอะซึ่งเป็นคุณสมบัติที่
ใช่มันมี
ไม่ได้มีได้ทุกคน หมายถึงว่ามันเป็นคุณสมบัติที่บางทีต้องฝึกเพื่อให้เกิดขึ้นเพื่อให้สามารถที่จะยืนต่อหน้าทุกคนแล้วยังเป็นตัวเองได้อยู่เป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากมากๆนะคะแบบเรามีครบถ้วนตรงนั้นแต่อย่างที่บอกคือเราอาจจะเลือกเพลงที่ไม่ได้เหมาะกับเราในท่อนที่เราร้องโดยที่ไม่ทุลักทุเล
อืม
แพทรู้สึกว่ามันดีมากๆอย่างที่บอกคือท่อนนั้นอะเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นแมวเลยอะคือรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์แล้วก็ดูแบบดูน่ารักแต่ว่าในท่อนที่มันทุลักทุเลเราก็เลยแบบเราก็ลุ้นไปด้วยเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ match กับเสียงเราแต่ว่าก็เลยมันแยกกันสองเรื่องเนาะคือเรื่องเพลงที่เลือกมากับวิธีการร้องหรือ skill ในการร้องเราเนี่ยก็คือ น่าจะต้องพัฒนาอีกถ้าเกิดว่าเราจะเลือกเพลงนี้
อืม
แต่ว่าไม่งั้นจะต้องเลือกเพลงอื่นที่เราแบบร้องมันได้สบายเราสามารถที่จะส่งเสน่ห์ของเราออกมาได้เต็มที่แบบที่เราเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้กลับไปพัฒนาตรงนี้แล้วก็ลุยในเส้นทางของตัวเองให้เต็มที่ มันไม่ได้ตัดสินความเป็นศิลปินของเราเลย กับคำที่เราบอกว่าไม่ผ่านในวันนี้
อืม
เส้นทางของเราในการศิลปินมันยังคงสว่างสดใสเหมือนเดิมเหมือนที่เรายังทำอยู่ทุกวันนี้ก็ขอให้ทำสิ่งนี้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ